ทั้งไปเลย หวีประเด็นนะบังตังเลยนะ
ไม่เชื่อน้อง
เปิดทีมบอมเนาะ
ได้คลิปหลายแล้วคันตัดต่อก็เลยออก
เอาถึงเวลาออกแล้วทีนี้ เออ
ทำอะไรเพื่อนทำอะไร
เปิดได้บ่ก่อน เอาได้ป่ะครับ
กวางไรวะ
ปัดปัดปัด
หนึ่งศูนย์
บอกว่า
บอกบอกพี่
ออกข้อเซ็ต เดี๋ยวเวลา
สองศูนย์เอาได้เวลาออกอีกตัวนี้
เดี๋ยวเวลาออกดีกว่า
ให้อยู่เซตเดียวนึง
ดูบางทีเขาไม่แหงเร็วจริง ไม่เลย เขา
สามศูนย์
บอกกันเลยอ๋อสามศูนย์
มาอยู่บ่
โอ้
สี่ศูนย์ โอ้ยว่าเนาะอย่าว่าได้คลิปสามนาทีเนาะ
ให้ได้หายใจเศร้าเมื่อยด้วย
อ๋อ
อ๋อ
เอาไป
ไปบ่
โอ้โห
เอาไป ลูกตังเลย
ติดแน่ในขอบเกือบวะ
วันนั้นเปิดรอบเลยนะ ละ บอกว่าบัง
ให้ได้เศร้าเมื่อยให้เหงื่อยุบสักหน่อยเด้อ เฝ้าหลาย
กูหากตีลูกยาไปพูดอะไรเถอะ
บอกหมายถึงว่าทีมนี้จะเฝ้าออก
นั่นหละทีนี้ล่ะ ดีอ่ะ
มันดิเห็นบ่โอ้มันทันขาดคำ
เองมาได้ตีลูกเดียวอยู่
ห้าศูนย์
เจอทีมค่อยเจ้าฟ้าตีเด้อเจอทีมค่อยไปตีเด้อพี่
เดี๋ยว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 เอ็กว่า
หกศูนย์
เดี๋ยวก็เก็บมาตรงยอมเลย
ไปเลย หกศูนย์
ตั้งสวยโอ้โห
มาค่อยๆเอง
ศูนย์ เหลือศูนย์อีก หรือตีบ่เนาะ
ไอ้มือตั้งอาชีพ
มันไม่เปิดให้เจ้าได้บ่
ตั้งเว้ยเว้ย
เฮ้ยใครอยู่บนสวด
ศูนย์เจ็ด
ไปจอดนี่ครับ ฮะ
โอ้แรงแรง ไม่ตั้งให้บ่ได้หลีมันนี่ อ๋อพลาดไปเลยตั้งเลย
เอาเปลี่ยนตั้งนี่เหรอ เอาลองดู
เรียบร้อย
โอ้โห
เฮ้ย
แม่งมันสวยวะ
ตัวยกมืออาชีพ
นี่ละตัวมืออาชีพอะ
อาชีพซ่อมรถ
อาชีพภาษีเหรอ
ศูนย์เจ็ด
เสือความเห็นวะ
อุ้ยนะ กูนะ นานเห็นบ่
ไปอีกนิด ครับ
เฝ้าตีเด้อพี่เซตต่อไปจะไม่ตีดิ
หนึ่งเจ็ด
เสิร์ฟไปให้แตกอย่างเดียวเลย
เปิดเรียบร้อย
เอาดิ เอา
ไอ้เบียร์
ผู้ไหนวะคนดูอาชีพอะ
เหลี่ยม
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าเอาไปวะนี่
สองเจ็ด
จริงพูด
จะไปเดินผ่านกับเวสต์อยู่นี่
โอ้ สามเจ็ด
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
อยู่คุมตาบอกวันมาสิ
มองแกเนี่ย
ที่มาสองยี่สิบ
เฮ้ยหมดเอง
สวย
กลางๆนี่เหลือ
ใช่
แปดสาม
มาบินว่ะ
สวัสดี อุ้ยตามแล้วปะ
ไอ้แม่เด้
เดี๋ยว
ว่ามึงเปิดให้กูดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป เดี๋ยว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 
เก้าสาม
ป่าดีเพราะว่าอยู่นี่สิ
ดี
สนามคุยเดี๋ยววะ
เล่นเล่นเล่น เกม
เล่นเล่นเล่นคาบางคางไปเลย
เล่นนี่เล่นนี่ เล่นสูสีอ่ะ
อ๋อล็อกล็อกล็อก
เป็นน้ำมวยว่าเลยเพียดิทีม
โอ้หอยเฮียงเว้ย
แพ้ได้หรอวะ
ผมออกไปนั่งพักซื้อ
เออผมแพ้ชัวร์
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เออ
เรื่องแพ้กันกัน ข้ามไปเลย
ยังก็
เป้า
สามศูนย์
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทิ้งบอมแล้ว
มองไปก่อนมองไปก่อนอัดทิ้งอ่ะ ขี่มาอัดง่ายๆก็ได้แล้วเดี๋ยวแล้ว
มาเลยมาเลย
โอ้งามเลยดูดิ
ไปแล้วรถเพิ่นเรียบร้อย
รถรังผมเขา
สวยสวย
พอดีโซตีแล้ว
ครับเปลี่ยนแล้วมาแหงมันนะ
โซตีแล้วเหลือแต่ไฟตา
ครับผู้เดียวเขาครับย้ายมันเสียเอวอยู่ของ
เกมแล้วนี่
เยี่ยมไหม
ไอ้เต๋เต๋บอค่อยเมื่อยแล้ว
มาทางปัดเต้นเต้น
ค่อยเสียวยังมั้ย
ตั้งแม่งบ่ได้ว่า โอ้จังสามเทียบแล้วผมไม่